มิว ศุภศิษฏ์ไอคอนของนักล่าฝัน เอาอะไรมารั้งก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของมิว ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์จากจุดเริ่มต้นของนักแสดงสายวาย วันนี้เขากลายเป็นศิลปินที่มากล้นไปด้วย passion ในการทำงานครับ เส้นทางมายาที่ทำให้มิว ศุภศิษฏ์เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการตามหาฝัน เชื่อหรือไม่ว่ากว่าจะมีวันนี้ เขาเคยเป็นเพียงหนุ่มอายุ 18 ที่อยากทำงานในวงการบันเทิง เขาเริ่มเดินสาย casting งานโฆษณา ถ่ายแบบ ถ่ายซีรีส์มากกว่า 100 งาน และมีเพียงไม่กี่งานที่เขาได้รับการตอบรับ แม้จะยาก ผิดหวัง แต่ความพยายามของเขาก็ไม่จบลงง่ายๆ เมื่อเขามีโอกาสได้รับบทนำในซีรีส์ What the Duck รัก Landing ก็ทำให้โลกใบนี้ทำความรู้จักกับมิว ศุภศิษฏ์เป็นครั้งแรก จากนั้นชีวิตของเขาก็เริ่มพลิกผันอีกครั้ง เมื่อเขาได้รับบททานในธารไท The Series เกียรตินักมาเป็นที่รักซะดีๆ ซีรีส์วายที่ประสบความสำเร็จไปทั่วประเทศ และดังในระดับเอเชีย จนต้องสร้างภาคต่อของซีรีส์ขึ้นมา เพื่อเอาใจแฟนคลับสายฟินทำให้มิวและกราฟคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์กลายเป็นคู่จิ้นที่มีชื่อเสียงกระหึ่ม สร้างปรากฏการณ์ห้างแตก โลกออนไลน์แตก จากแฮชแท็กมิวกราฟกระแสความนิยมของคู่จิ้นมิวกราฟเรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตของนักแสดงทั้งคู่ และสำหรับมิว ศุภศิษฏ์ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสในการเปิดเส้นทางในการทำตามความฝันของเขาที่มากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในความฝันของมิวก็คือเป็นศิลปินมีเพลงของตัวเอง เขาเริ่มต้นความฝันนี้ด้วยการเปิดตัวมิว ศุภศิษฏ์สตูดิโอ และดีบิวต์ตนเองในฐานะศิลปินเดี่ยว ร้องเพลง Season of You ที่เพียงแค่เปิดตัว เขาสามารถทำยอดวิวสูงถึง 1 ล้านวิว ภายใน 45 ชั่วโมง การประสบความสำเร็จในเพลงแรกทำให้มิวตัดสินใจเดินทางในสายดนตรีเต็มตัว เขาได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชื่อว่า 365 ประกอบด้วยเพลง 10 เพลง จากหลากหลายแนวดนตรี กับเนื้อหาเพลงที่มาจากสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อออกไปให้แฟนคลับได้ฟัง หนึ่งในเพลงของอัลบั้มนี้อย่างเพลง Summer Firework ก็เป็นเพลงที่เขาแต่งให้กับแฟนคลับของเขาที่เสียชีวิตไปอีกด้วยครับ หลังจากปล่อยอัลบั้มเต็ม มิว ศุภศิษฏ์ก็สร้างสถิติให้ตนเองอีกครั้ง อัลบั้ม 365 ของเขาได้ทะยานขึ้นสู่ท็อป 10 ในชาร์ตถึง 5 เพลงด้วยกัน ในสาขา World Digital Song Sales ชาร์ตรวมยอดขายเพลงช่องทางดิจิทัล นับว่าเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ติดชาร์ตบิลบอร์ดในสาขานี้ครับ ในขณะที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางดนตรี มิว ศุภศิษฏ์ก็ยังไม่ทิ้งผลงานการแสดง ซึ่งเขาก็สร้าง challenge ครั้งใหม่ให้กับตนเอง ด้วยการขึ้นแท่นเป็นผู้จัดซีรีส์ The Ocean Eyes คือผลงานซีรีส์เรื่องแรกของมิว ศุภศิษฏ์ในฐานะผู้จัด เป็นซีรีส์ที่ได้รับการร่วมทุนสร้าง 3 ประเทศได้แก่ ไทย จีน และสหรัฐอเมริกา ถือเป็นซีรีส์สัตวแพทย์ สัตว์น้ำเรื่องแรกของเอเชีย ผสมผสานความเป็นซีรีส์แนวฮีโร่แฟนตาซี และการข้ามผ่านช่วงวัยในการเติบโต นอกจากเป็นผู้จัดมิวยังร่วมแสดงนำร่วมกับนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย พร้อมออกอากาศให้ได้รับชมกันในปี 2565 ครับ ทำงานก็ว่าเก่งแล้ว ด้านการศึกษา มิวก็ยังถือเป็นไอดอลของน้องๆวัยเรียน เขาเรียนจบปริญญาตรี ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหกรรม รุ่น KU 69 จากนั้นเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปัจจุบันเขากำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีกไม่นานเขาก็คงจะมีคำนำหน้าเป็นด็อกเตอร์ศุภศิษฏ์หากวันนั้นมาถึงแฟนๆชาวมิวเลียนของเขาคงจะภาคภูมิใจมากเลยทีเดียวครับ วันนี้คนมากมายที่ได้รู้จักกับมิวศุภศิษฏ์มากขึ้น ได้รับรู้ถึง passion และความพยายามที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดในตัวของตัวเขา ซึ่งมันทำให้เขากลายเป็นทั้งศิลปิน นักแสดง ผู้จัดและว่าที่ด็อกเตอร์ที่ประสบความสำเร็จมีทั้งชื่อเสียง และได้รับความรักมากมาย จนสามารถเรียกได้ว่าเขาคือไอดอลของนักล่าความฝันตัวจริงครับ